สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ วันนี้เวลา 14:47 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดอัมพวันเจติยาราม อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาประธานพระอุโบสถ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงเป็นประธานงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพซึ่งมูลนิธิร.2 ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้พระราชทานมรดกทางวัฒนธรรมของชาติจนได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกจากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ โอกาสนี้พระราชทานรางวัลยอดเยี่ยมแก่ผู้ชนะการประกวดประเภทต่างๆและพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาสมทบเงินเข้ามูลนิธิ ต่อจากนั้นทรงเปิดพระที่นั่งสนามจันทร์จำลองซึ่งจำลองจากพระที่นั่งที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเป็นที่ประทับทรงพระราชสำราญพระอิริยาบถตลอดจนทรงงานช่างตามที่โปรดปรานบางครั้งเป็นที่เสด็จออกขุนนางแทนการเสด็จออกที่พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยพระที่นั่งองค์นี้มีลักษณะเป็นพลับพลาโถงไม้ขนาดเล็กหลังคามุงด้วยกระเบื้องดินเผาเคลือบสีประดับช่อฟ้าใบระกาหางหงลงรักปิดทองประดับกระจกอย่างงดงาม ส่งจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยณอาคารเรือนไทยหลังใหม่ จากนั้นทรงเปิดพิพิธภัณฑ์พระราชประวัติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยโอกาสนี้ทอดพระเนตรการสาธิตอาหารและขนมของราชสกุลและขนมพื้นบ้านเช่นปั้นสิบทองพลุมาห่อขนมเบื้องไทยขนมดอกลำดวนมะปรางริ้ว นิทรรศการพระประวัติสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก นิทรรศการสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมด้านทัศนศิลป์ นิทรรศการว่าด้วยเรื่องบัว สาธิตงานดอกไม้สด ร้อยมาลัย เครื่องแขวน สาธิตงานเครื่องทองประกอบย่าลิเภา สาธิตฟั่นธูปควันเทียน การประกวดบอนสี นิทรรศการยุวเกษตรกรวิสาหกิจชุมชน พืชอาหารในโรงเรียนแปลงเรียนรู้ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง เสด็จพระราชดำเนินไปอาคารเรือนไทยหลังเก่า ทรงเปิดพิพิธภัณฑ์วิถีชีวิตไทยต้นกรุงรัตนโกสินทร์จัดแสดงวิถีชีวิตของคนไทยในสมัยโบราณ ห้องเรือนกลาง ห้องเรือนชาย ห้องเรือนหญิง ห้องนั่งเล่น ห้องนอน การบูชาพระในอดีต และการรับประทานอาหารและการละเล่นต่างๆ แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปโรงละครกลางแจ้งทอดพระเนตรการแสดงนาฏศิลป์ตามบทพระราชนิพนธ์ได้แก่ละครนอกเรื่องสังทอง ตอนหนีทางพันธุรัตน์การแสดงโขนกลางแจ้งจากกรมศิลปากรและสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ชุดศึกกุมภกัน ตอนองคตสื่อสารกุมภกันทดน้ำ ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐอินเดียระหว่างวันที่ 23 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2557 ในการนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินไปส่งเข้าร่วมการประชุมสภาที่ปรึกษานานาชาติของมหาวิทยาลัยนาลันทาณศูนย์การประชุมนานาชาติเมืองราชคฤห์ทั้งจะได้ทอดพระเนตรสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนา ประวัติศาสตร์และโบราณคดี อาทิวัดไทยพุทธคยา พิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่2 พิพิธภัณฑ์แห่งรัฐนาคาแลนด์ และสุสานสงครามโลกครั้งที่2แห่งโคฮิมาโอกาสนี้จะเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรกิจการและการดำเนินงานของสถาบันต่างๆ อาทิมหาวิทยาลัยนาคาแลนด์วิทยาเขตมริมา และศูนย์ทรัพยากรไม้ไผ่นาคาแลนด์ นอกจากนี้จะทรงเป็นประธานในพิธีสมโภชการหุ้มทองคำยอดฉัตรพระมหาโพธิ์เจดีย์พุทธคยา ณ วัดมหาโพธิ์มหาวิหารเมืองคยาอีกด้วย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 327เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2557 เวลา 12:10 น.และจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 324 เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันศุกร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2557 เวลา 17:25 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2557 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทอดพระเนตรการสาธิตการเล่นกูเจิงในเพลงความในใจและดั่งควันจากอาจารย์ฉางจิ้ง
วันที่ 21 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2557 เวลา 14 นาฬิกา ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระราชทานพระวโรกาส ให้อาจารย์ฉางจิ้งเฝ้าถวายการสอนกู่เจิง โดยในวันนี้อาจารย์ฉางจิ้งเล่นกู่เจิงเพลงความในใจ ที่ประพันธ์เป็นโน้ตกู่เจิงสมบูรณ์แบบแล้ว ให้ทอดพระเนตรและทรงบันทึกไว้ เพื่อทรงใช้ในการฝึกซ้อมด้วยพระองค์เอง จากนั้นทอดพระเนตรการสาธิตกู่เจิงเพลงดั่งควัน ซึ่งเป็นเพลงที่ทรงเลือกจากการแสดงคอนเสิร์ตกู่เจิงสไตล์นีโอคลาสสิก ขุนเขาและสายน้ำพันลี้ของอาจารย์ฉางจิ้ง ด้วยโปรดทั้งทำนองและเนื้อร้อง จึงโปรดให้นำมาเป็นอีกหนึ่งบทเพลง ในการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่ 7 สำหรับทำนองและเนื้อร้องเป็นสไตล์โบราณ ประพันธ์โดยอาจารย์ฉางจิ้ง มีความหมายถึงการหวนกลับไปคิดถึงอดีตที่ล่วงเลยมา ไม่สามารถจับต้องหรือแก้ไขอะไรได้ ทำได้แค่รู้สึกเศร้าทุกครั้งที่หวนคิดถึง โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน
ค่ำวันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ซึ่งตั้งขึ้นเมื่อปี 2553 มีอาสาสมัครแกนนำร่วมกันจัดบริการให้คำปรึกษาในลักษณะเพื่อนช่วยเหลือเพื่อน คาดหวังว่าจะส่งผลให้นิสิตที่เข้ามาใช้บริการในศูนย์ จะสามารถรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อย่างสร้างสรรค์ทั้งกับตนเองและผู้อื่น โอกาสนี้ทรงเยี่ยมและพระราชทานขวัญกำลังใจแก่สมาชิกโครงการใครติดยายกมือขึ้นที่เฝ้ารับเสด็จ พร้อมทั้งพระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิก To Be Number One มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีและในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี เฝ้ารับพระราชทานคำแนะนำแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น อาทิเรื่องการเรียน เพื่อน ความรัก และครอบครัว และในวันนี้เวลา 17:06 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปสวนหลวงราชินี 19 ไร่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทอดพระเนตรการแข่งขันชกมวยไทยโลกไทยไฟท์ไกลกังวลนัดพิเศษ ซึ่งคณะกรรมการจัดการแข่งขันและภาคเอกชนร่วมกันจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2556 และนำรายได้จากการบริจาคของผู้มีจิตศรัทธาสมทบทุนมูลนิธิศูนย์รักสุนัขหัวหินในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อใช้ดำเนินงานในการดูแลสุนัขจรจัดและสุนัขที่ถูกเจ้าของทอดทิ้ง มวยไทยไฟท์เริ่มจัดการแข่งขันมาตั้งแต่ปี 2553 เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวในรูปแบบมวยไทย เพื่อความภาคภูมิใจของคนไทยและให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายไปอย่างทั่วโลกการแข่งขันชกมวยไทยไฟท์จึงเปรียบเสมือนทูตวัฒนธรรมที่ผสมผสานการต่อสู้มวยไทยกับความบันเทิง ใช้กติกาแม่ไม้มวยไทยครบถ้วนทุกประการ นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันไทยไฟท์คาดเชือกในน้ำหนัก 70 กิโลกรัม ซึ่งเป็นการแข่งขันที่นักมวยไม่ได้สวมนวม ถือได้ว่าเป็นกีฬาพื้นบ้านของคนไทยมาอย่างช้านาน ค่ำวันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปโรงละครอัศราคิงพาวเวอร์ทอดพระเนตรการแสดงละครเพลงภาษาอังกฤษเรื่องอลาดิน เนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ 10 ปีโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิต การแสดงละครเพลงภาษาอังกฤษเรื่องอลาดินในครั้งนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์เด่นอยู่ประเสริฐเป็นผู้อำนวยเพลง มีวง ISU Philharmonic Orchestra บรรเลงเพลงประกอบ รายได้จากการจำหน่ายบัตรบริจาคแก่องค์การทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติหรือยูนิเซฟ โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตจัดทำโครงการละครเพลงภาษาอังกฤษเป็นประจำทุกปี เพื่อพัฒนาทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษแบบองค์รวมผ่านการแสดง ให้นักเรียนทำงานเป็นหมู่คณะกล้าแสดงออก ได้เรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมจากวรรณกรรมคลาสสิกที่มีเนื้อหาเหมาะกับเยาวชน มีความอ่อนโยน สอนคุณธรรมและสนุกสนาน ทั้งบทเพลงยังมีความไพเราะเป็นที่ชื่นชอบโดยทั่วไป จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ